ตอนนี้คุณผู้ชมสุกัสอยู่ที่บูธของ Triumph ค่ะเรามารถบิ๊กไบค์ที่เป็นบอกว่าสไตล์บอกว่าคลาสสิกรุ่นใหญ่เขาต้องขับกันแบบนี้นะคะมาเจอกับพี่มิกดีกว่าสวัสดีจ้า
ครับผม สวัสดีครับ
พี่มิกขออนุญาตถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยคืองานมอเตอร์โชว์
ยินดีครับ ครับ
เอามาโชว์หลายคันมากเลย
เยอะมากเลย
คันไหนที่เป็นรุ่นฮิตเลยตอนนี้
ถ้าเป็นรุ่นที่ฮิตเลยตอนนี้ที่คนเขาจองเข้ามาเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเนี่ยจะเป็นตัว 400 400 cc เพราะว่าด้วยราคาที่จับต้องง่ายนะฮะ
400 อ๋อ
แล้วก็เข้าถึงพูดง่ายๆเข้าถึง Triumph ได้เป็นตัวเริ่มต้นตัวจุดประกายดีกว่า
พี่ขออนุญาตนั่งได้ไหม
เชิญเชิญครับเชิญ
เกิดมาในชีวิตบอกตามตรงนะไม่เคยนั่งบิ๊กไบค์เลย
แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวน้องใหม่ของเราตัว 400 cc
คันนี้เล็กหน่อยไหมพี่
เดี๋ยว เล็กหน่อย
ใช่ไหมปกติเขาจะคันใหญ่หน่อยใช่ไหม
ใหญ่ๆครับใช่
นะ
คันนี้จะเป็นตัวน้องใหม่นะครับสำหรับตัว 400 cc นะครับ
อ๋อ ขออนุญาตหุย
เชิญเลย
ผู้หญิงนั่งคล่อมสบาย
ผู้หญิงซื้อกันเยอะครับ
ผู้หญิงซื้อกันเยอะเลยใช่ไหมคะมีกี่สีอะคะพี่เมก
ใช่ ตัวนี้มี3สีครับมีสีแดงสีน้ำเงินสีดำ นะครับ
อ๋ออุ้ยอย่างหนึ่งนะจะบอกว่าขาถึง <laughs> ขาถึง
นี่ขนาดอยู่บน stand นิดหนึ่งนะครับใช่
ใช่ไหม stand เนี่ยคือเขาจะยกขึ้นนิดนึง
stand ยกขึ้นมานิดหนึ่ง
แต่ว่าสุกันก็ถือว่าถ้าเกิดเอา stand ลงก็คือขาแบบอ่ะโอเคแหละ
น่าจะสบายขึ้น ใช่
สบายกว่านี้ใช่ไหมน้องอันนี้คันนี้คือผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถขับได้
สบายขึ้น ขับได้ครับสบายเลย
และความแรงของเขามันประมาณไหนอะคะ
ความแรงจากที่ผมเคยทดสอบเองนะครับ ช่วงบนเลย
160 180เลยเหรอ
160ทำได้ครับ
นี่
สำหรับเลขไมล์ตัวนี้นะ
มันบอกว่าเหมือนกับรถยนต์เลยนะความแรงประมาณนั้นเลย
ทำได้ครับทำได้ ทำได้ครับอยู่ในเลนที่ปลอดภัย ใช่ครับ
แล้วจุดเด่นของบอกว่า
เพราะ
Triumph เนี่ยคืออะไร
ถ้าจุดเด่นผมว่าความคลาสสิกแล้วก็หน้าตาที่มันคล้ายกับรูปลักษณ์เดิมๆที่เราเคยผ่านมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ โอเคได้เลยค่ะ
เพราะว่า ถ้าบ่งบอกถึงหน้าตาตัว Triumph ที่เป็นสายคลาสสิกนี่ครับตัวนู้น
อันนี้คือคลาสสิกใช่ไหมคะพี่มิกซ์
ใช่ครับ
สุกัสว่าสุกัสก็นั่งคันนี้ได้
ผมว่านั่งได้ลองดูได้เลยครับ
เพราะว่า ไม่สูงมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ถามนิดนึงถ้าล้มเป็นไรไหมคะ
มันไม่ล้ม <laughs>
อ๋อ <laughs> กลัวไม่ใช่อะไรถ้าล้มเนี่ยเป็นไรไหมคะพอดีช่วงนี้แบบว่าไม่พร้อมโอน
ไม่ล้ม
<laughs> โอ้สวยอ่ะวิคันนี้สุกัสว่าคันนี้สุกัสนั่งสบายกว่าคันนู้นนะเพราะว่า คันนี้สุกัสสบายกว่า ใช่
รูปลักษณ์หน้าตาคล้ายเดิมเลย
อ่าฮะ
ใช่ครับ แต่ทำให้มัน modern ขึ้นปรับปรุงจากคาร์บูเรเตอร์มาเป็นหัวฉีดอะไรประมาณนี้ผ่านค่ามาตรฐานยูโร 5 อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ แล้วเวลาที่บอกว่าเขาขับกันเนี่ยส่วนใหญ่แบบ คือสามารถนั่งซ้อนได้ปกติเนาะ
ซ้อนได้ปกติเลยครับ
อ๋อ
สบายเลย
คันใหญ่มากคุณผู้ชมนะแต่ว่าสุกัสก็เชื่อว่ามันเป็นรถในฝันของคุณผู้ชายหลายๆคน
สายคลาสสิกสุดสาย
สุดสายเลยเหรอ
สุดสายครับ
หรือว่าเราจะต้องเปลี่ยนมา เป็นสายคลาสสิกกับเขาบ้าง พอได้
เป็นตัวเลือกที่ดีครับ
เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะอ่ะเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่าถามไปแล้วว่ารุ่นไหนเนาะที่ขายดี
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และรุ่นไหนที่ส่วนใหญ่เนี่ยวัยเก๋าเขาชอบขับกันเล่นกัน
วัยเก๋า
อ๋อวัยเก๋า
นี่คือหนึ่งในตัวนั้น
อันนี้คือชื่อรุ่นอะไรคะพี่
2 Bonneville T120 ครับ
Bonneville T120
ใช่
นี่คือวัยเก๋านะเขาขับกัน
ใช่ อีกอย่างอีกตัวหนึ่งคือนี่ Bonneville Bobber ผมยกให้เลย
มันต่างกันยังไงอะพี่มิกซ์
หน้าตาเลยความเป็น bobber ความเป็นสไตล์ bobber ท่อคู่
โอ้
รูปร่างต่ำ
อันนี้ดูซิ่งนะ
monoshock
แต่ว่าไปคันนี้นะไม่ต้องพาแฟนไป
มันจะเรียกเป็นโก ออกทรงโกโก้หน่อย
โก อ๋อจิโก
โกโก้เก่าๆประมาณนี้
เก๋า
<laughs>
คือเห็นดารารุ่นใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาขับกัน Triumph อะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ลองนั่งดูไหม
คันนี้สุกัสนั่งได้อยู่แล้วเพราะว่าเบาะเขาไม่ได้สูงอย่างคันอื่นๆเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่อยากจะพูดนะดูเท้าสิเนี่ยวางพื้นเลยอะอันนี้คือสบาย
สไตล์มันจะเป็นประมาณนี้เลย
อันนี้ เวลาที่ขับนี่เขาต้องโน้มตัวอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
แล้วแต่สไตล์คนขับเลยจริงๆแล้วแต่สไตล์เพราะว่าถ้าคนที่นั่งถ้านั่งปกติหลังตรงก็นั่งได้อะไรประมาณนี้ครับ
และ แล้วในเรื่องของน้ำหนักอะ คือมันหนักมากเกินไปไหมคะหรือว่าหนักประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนี่สบายหรือเปล่า
control ได้ครับผู้หญิงเราก็มีออกตัว bobber ไปนะครับในการขี่เราก็มีการพาออกลูกค้าออกทริปออกอะไรต่างๆลูกค้าผู้หญิงขี่สบาย
ได้ข่าวว่ามีรุ่นที่ ส่งรถไม่ทันเลยอะรุ่นไหนคะ
ก็ต้องเป็นน้อง Speed 400
ที่คันแรกที่สุกัสนั่ง
ใช่ครับ
ไม่ทันเลยเหรอ
ตอนนี้เพราะว่ายอดจองเขา run มาเรื่อยๆเลยเพราะว่าราคามันหนึ่งคือมันจับต้องง่าย
ขอโทษนะเท่าไหร่
157,900 ครับ
150,000 150,000คุณจะได้ขับรถบิ๊กไบค์ที่มีชื่อว่า Triumph
ครับผม
ไฮโซนะจ๊ะบอกก่อน
มันเราเรียกว่าเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้คนเข้าถึงตัว
150,000
Triumph ได้ง่ายมากขึ้น
หนูชอบคำว่าอะไรประสานตั้งต้น <laughs> สารตั้งต้น
อ่ะ มองในแง่ดีไว้ครับ <laughs>
โอเค ก็คือบอกว่าเป็นรถเริ่มต้นละกันสำหรับคนที่กำลังอยากจะเริ่
ใช่ครับ อาจจะเป็นตัวจุดประกาย
มขับ
ตัวจุดประกาย
ลองดูก่อนเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะอ่ะเรามาดูเห็นว่าด้านนู้นนะพี่มิกมีรถมาโชว์อะไรเอ่ย
ได้ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
ตัวที่เราเปิดตัวใหม่นะครับเป็นตัว Tiger 900 จะว่าใหม่หน้าตามันแบบเดิมนะครับแต่ทีนี้มันเป็นการ minor change มาหลายๆอย่างสี รูปร่างหน้าตาอาจจะยังเหมือนเดิมแต่ พวกง่ายๆพวกข้างในฮะเราได้ทำการปรับเปลี่ยนอัปเกรดให้มันมีคุณภาพดีขึ้นน้ำหนักเบาลงการดีไซน์ถังน้ำมัน เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยทำให้มันดูเพรียวขึ้นดูดีขึ้น
อ๋อฮะ คือเครื่องล่ะคะแล้วเครื่องยนต์เขาเนี่ยมันแรงขนาดไหน
โอ้ อันนี้ถ้าอยากทดสอบ ไว้มาที่โชว์รูมดีกว่าเพราะผมยัง
มีให้ทดสอบด้วยเหรอ
ไม่ได้ทดสอบเลยเหมือนกันสำหรับเจ้าตัวใหม่ตัวนี้
โอ้โห
ไว้มาที่โชว์รูมดีกว่า
เออไว้มาที่โชว์รูมดีกว่านะบอกคร่าวๆว่าโชว์รูมอยู่ตรงไหนคะ
ใช่ สำหรับของผมนะครับ ผมประจำอยู่ที่ Triumph พระราม 5 นะครับ กับ Triumph Central Bangkok นะครับ มาได้ 2 ที่เลย พระราม 5 ก็จะอยู่ตรงวงเวียนพระราม 5 เลยเอ Central Bangkok จะอยู่ตรงเลียบด่วนรามอินทราเอกมัยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยคือคิดว่าถ้าเกิดว่ามางานมอเตอร์โชว์จะสามารถเนี่ยไป test drive กันได้เฉพาะบอกว่ารถยนต์จริง ๆ แล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์ก็ test ได้นะ
มาเลยครับ ยินดีครับ
มาเลยนะ เดี๋ยวบอกว่าให้บอกว่าซ้อนพี่เลยนะ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยนะ ไม่เราให้ทดลองขับเอง
ใช่ครับทดลองขับเองได้เลย
ใช่แล้วทดลองขับเองนะคะ แล้วภายในงานเนี่ยคือจริง ๆ มีหลาย ๆ ตัวเนอะน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ
ครับผม
อันนี้คือ Tiger
Tiger ครับ 900 ซีซี
Tiger 900 cc สองรุ่นนี้เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับคนละสี แต่ทีนี้มันจะเป็นรุ่นแยกออกไป ตัวนี้จะชื่อว่า Tiger 900 Rally Pro
อือฮึ
ตัวนี้จะชื่อว่า Tiger 900 GT Pro
มันต่างกันยังไงคะ
การใช้งานครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเหมาะสำหรับทางดำ
อ๋อ ทางดำ
ตัวนี้ ทางดำคือถนนดำปกติ
อ๋อค่ะ
ในการออกทริปยาวๆปกติ ตัวนี้สมรรถนะเขาจะเหมาะกับการลุย ด้วยความที่ว่าวงล้อหน้าเขาเยอะเขาใหญ่กว่านะครับ
ก็คือบอกว่า
พร้อม ลุยมากกว่า
สามารถบอกว่าไปแบบว่าในที่แบบ
ประมาณนั้น
บอกว่าเขาเรียกว่าพื้นผิวไม่เรียบ
ลุยลุยได้
ลุยๆได้เลย
ใช่ครับ
เออ เอ๊ะ เราต้องหาทริปแล้วเนาะ ต้องหาทริปแบบแล้วเราก็บอกว่าไปทดลองว่ารถแบบนี้เนี่ยขับแล้วเป็นยังไง
<laughs> ออกกันที่พระราม 5ครับ มีพาไปทริปแน่นอน
ไปเลย นะอะยังไงใครที่สนใจนะคะ ก็ไปหาพี่มิกซ์ได้เลยนะคะ ที่พระราม 5 เนาะ
ครับผม
วันนี้มีอะไรจะฝากสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้มาดูเลย แล้วก็อยากจะได้รถของ Triumph
ยังไงเราก็ขอฝากบูธ Triumph ไว้ด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่
วันนี้
7 เดี๋ยวผม standby ถ้าหาผมไม่เจอหรือยังไงรบกวนติดต่อทางเพจ Triumph พระราม 5 ได้เลย เรามีลงรายละเอียดไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ได้ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่มิกซ์มากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีมากเลยครับ พี่สุครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันดีกว่า